สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับเรามาฝึกอ่านภาษาอังกฤษกันนะครับ วันนี้นะครับเรามาฝึกอ่านพยัญชนะตัว Q นะครับ Q เรามีทั้งตัว Q พิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ตัว Q พิมพ์เล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์คำแรกเลยนะครับ Q U E E N Queen Queen พระราชินี Q U E U E Q Q แถวเรียง Q U A I L Quail Quail นกกระทา Q U I L T Quilt Quilt ผ้าห่ม เด็กๆนะครับ ฝึกอ่านกันบ่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ